สวัสดี สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้วันสงกรานต์เนาะวันนี้ก็เป็นวันวันกลางๆเลยวันวันสงกรานต์จริงๆจังเลยครับ
ที่สอง
นะ นะ
สงกรานต์วันที่สอง
เออสิบสี่ เมษา โอเคนะครับก็ เมื่อคืนผมก็ไม่มีอะไรหรอกครับสงกรานต์ก็ทุกคน มีความสุขนะฮะทำอะไรที่แบบ อ่าถ้าชอบเล่นน้ำก็ไปเล่นน้ำนะถ้าชอบอ่า ไปสนามไปตีไก่ก็ไปตีไก่เออนะครับเรามีความสุขตรงไหนเราอยู่ตรงนั้นชีวิต นะฮะแค่นั้นแหละครับ นะ เมื่อคืนก็ลง อ่า ไก่เก่งไปว่าไก่เก่งมันมันควรจะต้องมีสองอย่างนี้เนาะนะครับแล้วก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาแบบโอ้ถูกใจผมมากเลย นะครับ ผมบอกว่า ไก่เก่งเนี่ยมันจะต้องมี หนึ่งแข้งดีแข้งดีคือเบอร์แข้งดีตีแม่นตีคมตีเข้าแข้งลึกนั่นคือแข้งดีสอง มีความไวนะผมก็เลยเรียกว่าปากไวแข้งดีนะครับ นะ ปากไวแข้งดีนะครับ อ่า เอฟ ซี ท่านหนึ่งก็เลยสวนขึ้นมาว่าในคอมเมนต์นะครับ ปากไวนี่คือแบบ ไวเหมือนปากเมียแหละครับเสี่ยมันบอกโอ้โห ผมก็เลยแบบครับผมก็เลยว่าอย่างนี้นะฮะผมก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> อะไร เจ๊เจ๊ยิ้มทำไมเจ๊ ทำคลิปก็ เมียอยู่ข้างเลยดิเมีย <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรนะ เอฟ ซี เขาเขาคอมเมนต์มา ปากไวเหมือนปากเมียละเสี่ยบอกครับ แล้วแต่ว่าเมียใครเร็วกว่ากันนะเออปากไวก็คือแบบมันเร็วไงครับมันเร็วมันเร็ว มันเร็วมันจิกไวมันเตะเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือความเร็วของไก่นะครับ นะ นั่นคือคอมเมนต์ของ เอฟ ซี ไม่ค่อยเป็นการเป็นงานเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้นะเออใช้ได้นะ นะครับมันแล้วแต่ว่าความเร็วของเมียใครนะครับ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นการเป็นงานทีนี้เมื่อกี้เป็น เฮฮากัน เป็นการเป็นงานก็ เขาบอกว่าไก่เก่ง เสี่ยบอกมีสองอย่างนะครับมีแม่นคมแข้งลึกตีดีอ่าแข้งลึกอะแข้งลึกกับปากเร็วอ่ากับกับไวไวกว่า คมกว่าไวกว่าประมาณนั้นนะครับสองอย่าง แล้วอีกท่านหนึ่งคอมเมนต์มาแบบ บอกว่าไอ้ อ่า ถ้าไก่เก่งจริงเนี่ย มันจะไม่ค่อยเจ็บ มันจะไม่ค่อยเจ็บครับเสี่ยมันจะไม่ค่อยเจ็บ อ๋อมันไม่ได้ไม่ได้คุยไม่ได้พูดถึงว่าชนะ ยกไหนชนะกี่ยก แล้วตีตนไหนแล้วตีเท่าไหร่ แล้วไฟ ไหนเงิน ร้อยเงินพันเงินหมื่น นะเงินแสนเงินล้านไหมไม่ได้สนใจเลยสนใจแค่ว่า ผมจะไม่เจ็บ หรือผมเจ็บไม่มาก เข้าใจไหมครับ ไก่เก่งจริง นะฮะผมจะไม่เจ็บและเจ็บไม่มาก สอง ผมจะตีได้ทุกแบบ คือตีได้ทุกไก่ ถ้าเท่ากัน ถ้าเปรียบได้เท่ากันเนี่ย ตีได้เชิงได้มาได้อะไรได้หมดเลย แล้วไก่ตัวที่ว่าเนี่ยเขาหมายถึงไก่อะไร ก็น่าจะทุกแบบแหละ ถ้าเป็นก๋อยก็ ตีได้ทั้งมาทั้งทั้งก๋อยด้วยกัน ถ้าเป็นม้าก็ตีได้ทั้งเชิง ทั้งม้าด้วยกัน เอ้ยเนี่ย ประมาณนี้เลยครับ ผมฟังแล้วก็เออว่ะหนึ่งตีได้ทุกไก่สอง จะไม่ค่อยเจ็บ อืมจะว่าเขาบอกว่าถ้าจะไม่เจ็บเลยมันก็ไม่ใช่นะเสี่ยเนาะมันก็จะต้องโดนตีบ้างเออมันต้องโดนตีนบ้างบางที นะฮะ ก็เลยนึกภาพออกเลยว่าอ๋อชนะเสร็จปุ๊บก็ยังสดใส ไม่ใช่ชนะเสร็จปุ๊บนี่หลับอย่างนี้ ชนะครับชนะสองล้านหลับ ชนะ พันร้อยชนะ สามพันแต่หลับมากเลย เออ ก็ก็เขาเรียกว่าก็เก่งกว่าตัวที่มันตี อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันตีได้ทุกไก่ และมันตีได้
เอากินนมหน่อย
ตีได้ทุกไก่และ และตีได้ทุกเชิง ทั้งม้าทั้งก๋อยทุก ทุกสายพันธุ์เนี่ยนะครับตีได้ทุกสายพันธุ์เนี่ย ก็หมายความว่าไก่เก่ง และตีไม่เจ็บ จะไฟอะไรก็ไม่เจ็บ
ซื้อมาสามอันอยู่ในถุง
แต่ผมว่า ถ้าไฟเงินแสนเงินล้านมีเจ็บนะมันต้องมีเจ็บบ้างนะ อืมอ๋อแต่พูดถึงว่าเขาบอกว่าถ้ามันเก่งมันจะไม่เจ็บ ผมมองตัวเดียวเลยมีไอ้เทาเงินด่วนนี่แหละตอนนี้ <laughs> ที่ผมมองอยู่เนี่ย
Oh my god.
เทาเงินด่วนนี่แหละแต่ปัญหาคือมันตีได้เฉพาะพม่าใช่ปะล่ะ เออแต่มันไม่
เราทำอะไรกันนาน
แต่มันจะเจ็บน้อย
โอ้พี่จะไม่ทันลงแพนะ เออ
นะครับแต่มันจะเจ็บน้อยนะครับ เทาเงินด่วนมันก็ยังทางเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นไก่เก่งในทางที่พม่าตีพม่าก็ถือว่าเป็นไก่เก่งตัวหนึ่งเลยแหละนะฮะ แต่ถ้าจะให้ครบเหมือน เอฟ ซี พูดมาเมื่อกี้ก็น่าจะแบบ ตัวไหนล่ะตีได้ทั้งหมดเลยทั้งมาทั้งเชิงเนี่ย นะตัวไหนก็ได้ที่สำคัญ เจ็บน้อย นะครับผม แต่ก่อนก็เป็นเจ้าเป็ดทองนะไก่เชิงเนี่ย แต่เป็ดทองเนี่ยตีพม่าไม่แน่ใจว่าเคยได้ตีเชิงไหมแต่เป็ดทองตีพม่าแทบจะไม่ได้เย็บตา เย็บหูทางตาไขหัวแทบจะไม่ได้ทำ นะครับ ประมาณนี้นะครับที่เคยเห็นเชิงก็เป็ดทองพม่าก็เทาเงินด่วน แต่ถ้าตีได้ทั้งมาทั้งเชิงยังไม่แน่ใจใครมีรู้จักแนะนำหน่อย นะครับนะก็ประมาณนี้ครับเออพูดมามีเหตุมีผลนะครับถ้ามันไม่ต้องไขหัวทางตา ในทุกๆไฟเนี่ยนะต้องถือว่ามันเก่งนะ เขาอาจจะทางไว้แบบ เย็บไว้บนสองล่างสองเผื่อไว้กันไว้ครั้งนี้กระทบแบบโดนมานิดหน่อยอะไรเงี้ย นะ หรืออาจจะจบเร็วอันกว่าอันกว่า ใครมีรู้จักยังไง นะครับ ฝาก ฝากคอมเมนต์ชื่อตัวนั้นให้ชมหน่อยนะครับสวัสดีครับ